คุณลูกค้าชาวไทยทุกท่านทุกคนนะคะต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมแห่งความสุขค่ะกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco นั่นเองค่ะวันนี้คุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องง้อน้ำมันนะคะเรียนเชิญกันได้ค่ะพื้นที่บริเวณในงานตรงนี้ทั้งหมดค่ะเป็นของคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนแล้วมาสัมผัสแล้วก็มาเจอเจอกิจกรรมดีๆกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco หลายๆท่านค่ะตอนนี้รู้จัก Deco กันแล้วแต่ว่าบางท่านค่ะเขาบอกว่าต้องตา Deco เนี่ยก็คือแบรนด์อะไร Deco ค่ะเขาคือแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสัญชาติไต้หวันนะคะซึ่งเขามีมาอย่างยาวนานเนี่ยยี่สิบเกือบสามสิบปีมาแล้วแล้วเขาก็เลยตั้งฐานการผลิตที่ประเทศไทยกว่าสามปีตรงนี้เป็นนัยยะนะคะบอกว่าลูกค้าซื้อ Deco ไปเนี่ยมีอะไหล่อย่างแน่นอนรวมไปถึงค่ะเขามีศูนย์บริการมากกว่าหนึ่งร้อยสาขาทั่วประเทศใกล้สาขาไหนไปที่สาขานั้นได้เลยค่ะและที่จังหวัดขอนแก่นค่ะกับ Deco เพชรอีสานมอเตอร์บายเฮียตีนะคะเปิดให้บริการแล้วท่านไหนที่อยากจะเยี่ยมชมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco เรียนเชิญที่บูธนี้ได้เลยนะคะหรือท่านไหนค่ะอยากจะเยี่ยมชมนะคะกับศูนย์บริการของเราก็สามารถไปกันได้หลังโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ตั้งอยู่บนถนนชีท่าขอนค่ะดูป้ายตัวโตๆเลยนะคะ Deco เพชรอีสานมอเตอร์เยี่ยมชมกันได้ค่ะเราดูแลคุณลูกค้าประดุจกับคุณเนี่ยเป็นคนในครอบครัวของเรานะคะลูกค้าคะหลายๆท่านค่ะอาจจะยังไม่คุ้นไม่ชินนะคะกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเอาแบบนี้ละกันต้องตาขอทำหน้าที่พาชมพาทัวร์พาทำความรู้จักกันก่อนนะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ Deco เนี่ยคุณสามารถจดทะเบียนได้เลยค่ะแล้วเขาการันตีบอกว่า Deco เนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มียอดจดทะเบียนสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยและหากเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องเป็นแบรนด์ Deco เท่านั้นค่ะลูกค้าท่านไหนที่สงสัยนะคะบอกว่าต้องตาหากพี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยคือพี่จะทำธุรกรรมตามกฎหมายเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันไหมเหมือนกันเด๊ะๆเลยค่ะแต่สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับนั่นก็คือลูกค้าจะชีวิตดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงในการขับขี่ที่เงียบมากๆรวมไปถึงค่ะเขาไม่ปล่อยมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะไม่ต้องเหม็นควันดำอีกต่อไปค่ะหากเลือกใช้แบรนด์ Deco และที่สำคัญคุณจะรวยมากยิ่งขึ้นปกติคุณลูกค้าจ่ายค่าน้ำมันเดือนละเท่าไหร่คะเท่าไหร่กันบ้างคะ ห้าร้อย บางท่าน ห้าร้อย ตีไป ห้าร้อย ดีกว่า ปกติหากคุณเสียค่าน้ำมันเดือนละ ห้าร้อย บาท เชื่อไหม Deco เนี่ยไม่ต้องให้คุณเสียค่าน้ำมันอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าในการชาร์จใช้ไฟเพียงแค่ สี่ บาท แต่ว่าสามารถวิ่งได้ หกสิบ กิโล ชาร์จไฟ สี่ บาทเนี่ยคือตั้งแต่แบตไม่มีนะคะ แบตศูนย์ถึงร้อยนะคะ ตั้งแต่แบตศูนย์ถึงแบตเต็ม ดังนั้นค่ะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น แนะนำกับแบรนด์ Deco กันได้เลยค่ะ เอาล่ะคุณลูกค้าคะสำหรับแบรนด์ Deco นะคะ ต้องตาขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะ ว่าหากคุณเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้ว หลายๆท่านอาจจะเป็นห่วงในเรื่องของแบตเตอรี่ ชาร์จครั้งหนึ่งเสียตังค์เท่าไหร่ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เอาแบบนี้หากคุณเลือกแบรนด์ Deco ค่ะ อย่างแรกเลย เรามีอยู่สอง section ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะคะ แล้วก็รุ่น สองพัน วัตต์ ตรงนี้คุณลูกค้าเลือกได้เลย หากคุณลูกค้าจะเลือกรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ตรงนี้ เสียเงินชาร์จไฟบ้านเพียงแค่ สี่ บาท แต่ว่าสามารถวิ่งได้ หกสิบ กิโล แรงบิดแรงเร่งสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็รุ่น หนึ่งพัน วัตต์เนี่ย เขาใช้เวลาในการชาร์จตั้งแต่แบตศูนย์ถึงแบตร้อย แบตไม่มีถึงแบตเต็มเนี่ย อยู่ที่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น แต่สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจกับรุ่น สองพัน วัตต์นะคะ รุ่น สองพัน วัตต์เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จ สอง ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็กินไฟบ้านเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่เกิน เจ็ด บาทต่อครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยตั้งแต่แบตศูนย์ถึงแบตร้อยนะ แล้วก็สามารถวิ่งได้ แปดสิบ กิโลเมตร วิ่งได้แรงบิดสูงสุดนะคะ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หาก หกสิบ แปดสิบ แรงบิดสูงสุดของเราเนี่ยคุณลูกค้าไม่พอใจ ลูกค้าสามารถกดนะคะ ปุ่มเทอร์โบค่ะ ช่วยในการเร่งแซงกันได้ เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมดีกว่านะคะว่าแบรนด์ Deco เนี่ย หากคุณซื้อไปจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ Deco ในทุกๆรุ่นค่ะ เขามาพร้อมกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ตรงนี้นะคะ นอกเหนือจากการเป็นรถไฟฟ้าแล้ว มีฉลากประหยัดไฟด้วย รวมไปถึงนะคะ มีปุ่มเทอร์โบค่ะ ช่วยในการเร่งแซงค่ะ ตรงนี้ท่านไหนนะคะ อยากจะแซงรถคันข้างหน้าให้มันเร็วให้มันถึงใจมากยิ่งขึ้น Deco ตอบโจทย์ให้คุณได้ แล้วก็มาพร้อมนะคะกับระบบป้องกันการโจรกรรมค่ะ ตรงนี้เวลาใครมากระทบกระแทกรถของเราเนี่ย Deco เขาจะร้องดังมากๆ เป็นสัญญาณนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะถอยรถเรา อยากจะเลื่อนล้อเรา ด้วยความที่ว่าเป็นระบบไฟฟ้ามันจะล็อกล้อทั้งสองล้อ พร้อมด้วยแจ้งเตือนแบบดังมากๆ ท่านไหนที่วันนี้นะคะ สนใจกับแบรนด์ Deco กันแล้วล่ะ อยากจะมาโฟกัส เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะน้องตาก็อยู่บนรถไฟฟ้า Deco คันหน้านะคะ มาพร้อมนะคะกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รุ่นนี้เนี่ยกระทัดรัดแล้วก็น่ารักทุกมุมมองนะคะ ผู้ชายก็ขับได้ ผู้หญิงก็ขับได้ รุ่น หนึ่งพัน วัตต์บอกไปแล้วนะคะว่าชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ยาวไกลถึง หกสิบ กิโล แต่ว่าบางท่านค่ะบอกว่าต้องตา พี่อยากจะขี่แบบนานๆค่ะ แนะนำนะคะกับรุ่นนี้ค่ะ กับ Deco Super Edge นะคะ มาพร้อมนะคะกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ สองพัน วัตต์ ความจุแบตเตอรี่ค่ะ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ นี่ วันนี้ก็มาพร้อมกับสีดำแดงนะคะ สีดำน้ำเงิน หรือว่าจะเป็นสีดำขาวค่ะ เท่โฉบเฉี่ยวคล่องตัว ราคาค่ะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ มูฟมาทางด้านนี้ค่ะ บางท่านเนี่ยอยากจะสัมผัสกับความน่ารักปุ๊กปิ๊กกิ้งกล่องแก้ว แนะนำค่ะกับ Deco โซเฟียค่ะ Deco โซเฟียค่ะ เขาบอกว่ามาพร้อมนะคะกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ ความจุแบตเตอรี่ค่ะอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีแดงนะคะ สีขาวแล้วก็สีเหลืองตรงนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้ว แต่หากท่านไหนค่ะ อยากจะมาสัมผัสนะคะกับความเก๋ ความมีสไตล์ ที่สำคัญเนี่ยใช้กันได้ทั้งครอบครัวค่ะ ต้องตาจาแนะนำนะคะกับ Deco แอคคอนค่ะ มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ความจุแบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ค่ะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่รุ่นนี้ กับ Deco Max วัน นะคะ มาพร้อมกับความเท่เฉี่ยว smart แล้วก็แข็งแกร่งมากๆ หนุ่มๆท่านไหนที่ต้องการความโดดเด่นหรือว่าสาวๆท่านไหนนะคะที่เป็นสาว fierce เท่มีสไตล์ แนะนำสำหรับรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้เขาบอกว่ามาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะคะ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าขาท่านไหนที่เป็นห่วงในเรื่องของแบตเตอรี่ ต้องตาขออนุญาตนำเรียนให้คุณลูกค้าได้ทราบกันนะคะสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จหนึ่งครั้งในรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ทวนซ้ำนะคะ สามารถวิ่งได้ หกสิบ กิโล แรงบิดแรงเร่งสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น หนึ่งพัน วัตต์ หากใช้ไฟบ้านชาร์จตั้งแต่แบตศูนย์ถึงแบตร้อย เสียค่าไฟบ้านอยู่ที่ สี่ บาท แต่สำหรับท่านไหนอยากจะสัมผัสกับความเร็วความเร่งให้มากกว่านั้น เราแนะนำค่ะกับรุ่น สองพัน วัตต์ ชาร์จแบตไฟบ้านเนี่ยชาร์จไฟบ้านนะคะตั้งแต่แบตศูนย์ถึงแบตร้อยแบตไม่มีถึงแบตเต็มเสียค่าไฟยังไงก็ไม่เกินเจ็ดบาท สามารถวิ่งได้ยาวนานยาวไกลถึงแปดสิบกิโล แรงบิดแรงเร่งสูงสุดนะคะอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเป็นอะไรที่คุ้มมาก และถ้าหากท่านไหนนะคะที่บอกว่าต้องตาแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเสื่อมไวไหมหากเป็น หนึ่งพันสองร้อย ครั้งแรกใช้งานได้เลยแบบแบตไม่แผ่วแบตเตอรี่ไม่แผ่วเลยนะคะแต่ว่าหลังจาก หนึ่งพันสองร้อย ครั้งแรกเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะลดน้อยถอยลงไปกับประสิทธิภาพไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้คุณลูกค้าซื้อแบรนด์ Deco ของเรานะคะกับ Deco เพชรอีสานมอเตอร์เขาบอกว่ารับประกันแบตเตอรี่ให้ถึงสองปี รับประกันมอเตอร์ให้สามปีด้วย รับประกันชุดไฟให้อีกหนึ่งปี และถ้าวันนี้คุณออกรถกับเราค่ะเราแถมให้ฟรีเลยนะคะกับพรบแล้วก็ทะเบียนรถ และออกรถกับเราแบบไม่ต้องดาวขี่ไปได้เลยค่ะ ท่านไหนที่วันนี้สนใจนะคะรีบสะกิดมือคนข้างๆแล้วก็เดินตรงเข้ามาแบบด่วนๆ Deco เพชรอีสานมอเตอร์รอคอยคุณลูกค้าอยู่นะคะท่านไหนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นไม่ต้องไปปวดหัวนะคะกับเสียงรบกวนนะคะเครื่องยนต์ดังๆหรือคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่วันนี้ค่ะอยากจะมาสัมผัสกับนวัตกรรมแห่งโลกอนาคต เราดึงมาให้คุณใช้แล้วนะโลกปัจจุบันค่ะนวัตกรรมในการประหยัดพลังงานประหยัดเงินประหยัดไฟฟ้าใช้แล้วชีวิตคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ต้องไปเสียเงินค่าน้ำมันแพงๆอีกต่อไปนะคะฝากไว้ด้วยละกันค่ะกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้อง Deco เท่านั้นวันนี้ Deco เพชรอีสานมอเตอร์รอคุณอยู่ณศูนย์ประชุมไคส์ของเราตรงนี้นะคะวันสุดท้ายจะ bye bye กันแล้วท่านไหนที่วันนี้สนใจรีบสะกิดมือคนข้างแล้วก็เดินตรงเข้ามาโดยด่วนที่สุดค่ะสำหรับตอนนี้ต้องตาต้องใจนะคะเริ่มจะอดใจไม่ไหวห้ามใจไม่อยู่แล้วเดี๋ยวขอตัวนิดนึงค่ะขอตัวไป take care ดูแลลูกค้าชาว Deco เพชรอีสานมอเตอร์กันก่อนเบรกหน้าจะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ